อย่าขยับ มันมองไม่เห็นเราถ้าเราไม่ขยับ ประโยชน์สุดคลาสสิกจาก Jurassic Park แต่จริงๆแล้วสายตา T-Rex เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ในหนังสือนิยายเนี่ยไดโนเสาร์หลายชนิดเลย ที่มองเห็นแต่ของเคลื่อนไหว ดรแกรนท์ใช้เรื่องนี้เนี่ยพิสูจน์ว่าไดโนเสาร์ใน park เนี่ยมันผิดปกติ เพราะโคลนมาแบบชุ่ยๆ ประมาณนิยายมีผลรองรับไง แต่ในหนังเนี่ยมีแค่ T-Rex ตัวเดียวที่ตามีปัญหา และดรแกรนท์ก็มองว่ามันเป็นลักษณะตาธรรมชาติของมันในเวอร์ชันหนัง แต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่เคยมีใครบอกว่า T-Rex หรือไดโนเสาร์ตัวอื่นมีสายตาแบบนั้นจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วจากข้อมูลที่ศึกษากันมาเชื่อกันว่า T-Rex เนี่ยตาโคตรดีเลยนะครับ และมองเห็นเหยื่อได้ไกลเป็นไมล์ แถมในหนังเนี่ยยังวางตำแหน่งดวงตาให้ห่างกันมากกว่าความเป็นจริง ซึ่งจริงๆแล้วจะทำให้การกะระยะแย่ลงด้วยซ้ำ T-Rex ตัวจริงเนี่ยตาน่าจะอยู่ใกล้กันกว่านี้ เพื่อมองเห็นเชิงลึกได้ดีแบบที่คนมองนะครับทำให้สรุปก็คือ T-Rex ในหนังเนี่ยสาเหตุที่ตามันไม่ดีเนี่ยเพื่อสร้างความลุ้นระทึกเฉยๆนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็น T-Rex ที่เขาศึกษามาในปัจจุบันเนี่ยเหตุดรแกรนท์กับเด็กเนี่ยก็โดนง่าบไปแล้วนะครับ